สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้มา unpack นะคะ อันลุงเดอช็อปปิ้งออนไลน์ให้ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง แล้วก็อันนี้ ชิ้นที่สาม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามันคืออะไรบ้างนะคะ เพราะว่าจะเป็นคนแบบว่า อันหัว เป็นคนกระหม่อมบางจ้ะ ถ้าเกิดว่าเจออากาศหนาวๆนี่ มันก็จะเป็นหวัดไม่สบายได้นะคะ อันนี้ชิ้นแรกค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันคืออะไร มันก็คือ ป๊าด เห็นปะ หมวกค่ะ มันก็คือหมวกนะคะ อันนี้ โอ้ย เป็นคือ อันเขาเรียกว่าหยัง หมวกอีโม่ง หมวกอีโม่งบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลองมาใส่ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง น่าจะใส่อย่างนี้จ้ะ <laughs> โอ้ย คือบ่พี่น้อง <laughs> เด้อ
Lovely.
โอ้ย
Nice.
ดีจังเลย ถ้าเกิดหนาวก็เอามาปิดอันนี้ได้นะคะพี่น้อง
Yeah.
ปิดปาก
Wonderful.
ปิดปากแล้วก็ปิดจมูก อันนี้มันก็จะนุ่มๆ โอ้ เลิศค่ะ เลิศ แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ แต่ว่าตรงนี้มันถึงมันจะไม่ปิดนะคะ ก็คือจัมเปอร์เนาะ อันใส่เสื้อกันหนาวมันก็จะปิดมาถึงคอพี่เลย หรือไม่ใส่อันอย่างก็อันเสื้อแจ็คเก็ตอะ มันก็จะปิดมาถึงคอ โอ้ย เลิศค่ะ นุ่มอีกต่างหากนะคะ งามค่ะ thank you ค่ะลุงเดอ
No problem.
อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งพี่น้อง อ๋อ เหมือนกันแต่คนละสี เพิ่นสั่งให้สองสีจ้ะ นี่ ลองใส่ดู อีกทีนึง เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยแต่คนละสี ทำไมดูอันนี้มันจะใหญ่ๆกว่าปกติ นี่พี่น้องจ๋า รู้สึกว่าตัวนี้มัน อันนี้มันจะใหญ่ๆกว่าอันนั้นหน่อยนึง อันนี้ชิ้นที่สาม เพิ่นชอบจ้ะ ลุงเดอเพิ่นชอบช็อปปิ้งออนไลน์ อันนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าเป็นถุงมือ เพิ่นบอกว่ามันสามารถใช้โทรศัพท์ได้ เพราะว่าเห็นไหมคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบว่าสักๆหน่อยนึง กับตรงนี้ค่ะ สากๆ ตรงนี้สากๆ ตรงนี้ก็สากๆ ปกติเราก็จะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ปกติเวลาเราใส่ถุงมือแล้วเราจะใช้โทรศัพท์ไม่ได้ แต่อันเนี้ย เห็นไหมคะ มันสามารถเลื่อนโทรศัพท์ได้จ้า โอ้ย นี่ มันก็จะได้นะคะ เลื่อนได้ เข้าไปดูได้จ้า ประมาณนี้นะคะ ใช้ได้อยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เปิดดูได้